อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ 1. มีด 2. กะละมัง 3. หม้อไฟฟ้า 4. แปรงสีฟัน 5. เข็มหมุด 6. แผ่นโฟม ในขั้นตอนแรก เราจะทำการแร่เนื้อปลาออกให้หมด หลังจากนั้นนำกระดูกปลามาต้มเพื่อนำเนื้อปลาออกจนหมดทุกส่วน วิธีการนำเนื้อปลาออกคือนำปลาลงไปต้มและใช้แปรงสีฟันขัดออกเบาๆเพื่อไม่ให้กระดูกชิ้นเล็กๆหลุดออกมา หลังจากนั้นให้นำกระดูกปลามาตากให้แห้ง อุปกรณ์และขั้นตอนการฟอกขาว สารที่ใช้ในการฟอกขาว ไฮโดรเจนเพอรอกไซด์ 50% และน้ำเปล่า อุปกรณ์ที่ใช้ 1. บีกเกอร์ 2. กระบอกโลหะ 3. หลอดตวงสาร 4. Pipette 5. ถาดใส่สาร การตวงสาร ในขั้นตอนนี้ให้นำกระดูกแต่ละส่วน ลงไปฟอกขาวและล้างน้ำเปล่า หลังจากนั้นนำเข็มหมุดมาล็อกส่วนต่างๆของกระดูกไว้ และนำไปตากให้แห้ง หลังจากกระดูกแห้งแล้ว ให้นำกระดูกแต่ละชิ้นส่วนมาติดกาวให้เป็นรูปร่าง เสร็จสิ้นขั้นตอนการทำ